เอาละสวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้มาอยู่กับผม JSL TV กันอีกแล้วนะ ในวันนี้นะครับไม่ได้มาทำคลิปแบบเล่นเกมหรือว่าอะไรนะครับ แต่จะเป็นคลิปแบบสาธยายหรือว่าบอกวิธีเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับการแก้ปัญหาสำหรับไมค์ของใครที่กำลังช็อตอยู่นะ เพราะผมใช้วิธีนี้แล้วมันหายจริงๆนะครับ ก็คือตอนเนี้ยผมกลับมาบ้านใช่ไหมแล้วผมต้องการที่จะใช้ไมค์เนี่ยผมต้องบอกก่อนนะว่าไมค์ของผมเป็นไมค์คอนเดนเซอร์นะครับ เป็นเป็นไมค์แบบนี้อ่ะ ให้ทุกคนดูอ่ะเป็นไมค์คอนเดนเซอร์นะครับ ก็เป็นหน้าตาแบบนี้เนาะ แล้วก็ผมใช้ตัวเป็นมิกเซอร์นะทุกคน นี่เป็นมิกเซอร์แบบนี้ใช่ไหม แล้วก็ อ่าต่อกับคอมพิวเตอร์นะ แต่ด้านมาวันนี้นะทุกคนก็คือมันมีปัญหาตรงที่ไมค์มันช็อตนะครับ หรือว่ามันจะมีเสียงแบบว่าอ่าอี แบบเออแบบตลอดเวลานะครับทำให้เวลาเราอัดคลิปเนี่ย หรือว่าเราจะพูดคุยกับใครเนี่ยมันลำบากมากเลยนะ มันไม่สามารถทำได้ก็คือมันมีเสียงรบกวนจากไมค์ช็อตตลอดเลยนะครับ ก็หลายๆคนก็อาจจะเรียกว่าไมค์จี่ไมค์ช็อตไมค์อะไรก็แล้วแต่หลายๆคนเรียกไปนะ ซึ่งผมก็ได้ไปค้นหาหรือว่าค้นคว้าข้อมูลในอินเทอร์เน็ตหรือว่า Google อะไรต่างๆแล้วนะครับ สาเหตุมันน่าจะมาจากที่ power supply เนี่ยที่ผมใช้งานอยู่เนี่ย power supply จะอยู่ด้านบนตรงนี้นะ ก็คือมันมันรั่วไฟมันรั่ว ก็ผมก็ไม่ได้ลองวัดไฟด้วยเอาไขควงแบบวัดไฟมาจิ้มตรงเคสดูนะ ผมก็ไม่ได้ลองดูว่ามันมีไฟมาหรือเปล่า แต่ความรู้สึกนะคือผมใช้ความรู้สึกก็คือเอามือไปสัมผัสอ่ะมันรู้สึกแบบมีคลื่นอะไรมาติดติดมือ ผมว่าไฟมันน่าจะรั่วแหละทุกคน ผมเลยใช้วิธีแก้ปัญหาแบบนี้นะ ก็คือแก้แบบแนวทางแบบประหยัดเลยแบบประหยัดจริง ๆ ก็คือผมผมทำแบบนี้ทุกคนอ่า นี่ผมถ่ายรูปมาเห็นไหมทุกคนเห็นเห็นน็อตตรงนี้แล้วก็สายไฟตรงนี้ไหมแล้วก็ผมก็เอาเนี่ยสายไฟก็มาผูกกับน็อตแล้วก็ขันน็อตเข้าไปนะครับก็คือวิธีการต่อสายดินนั่นเองต่อสายดินให้กับคอมพิวเตอร์โดยตรงเลย ก็คือผมลองแล้วหายจริงทุกคนโดยวิธีการต่อก็คือผมก็จะเอาสายไฟเก่าๆนะก็คือสายไฟอันนี้ก็คือเป็นสายไฟจากสายไฟจากปลั๊กไฟอีกทีหนึ่งมันเป็นสายไฟที่เส้นไม่ใหญ่มากนะก็เส้นปกตินะครับเป็นสาย เอ ซี ของปลั๊กไฟเก่าๆปลั๊กไฟสามตานะทุกคนเก่าๆอ่าแล้วก็ต่อมาก็เป็นอีกฝั่ง อีกฝั่งก็จะดูฮาๆตลกตลกหน่อยครับ อันนี้ก็คือแบบลงดินแล้วนะ อันนี้ก็คือต่อสายจากปลั๊กไฟมาใช่ไหมอ่ามาต่อปลั๊กไฟที่ไหนล่ะ ต่อสายจากเนี่ยจากตัวเคสมาใช่ไหมครับทุกคน อ่ะ แป๊บนึง อืม ต่อสายจากตัวเคสมาแล้วใช่ไหม เราก็เอาสายตัวเนี้ยออกไปนอกบ้านนะทุกคนนะครับ ไปให้มันลงดิน ด้วยไอ้ตัวเนี่ย ไอ้ตัวสีชมพูเนี่ยคือราวแขวนเสื้อ หรือว่าไม้แขวนเสื้อนั่นเอง ผมเอามาดัดแปลงก็คือแบบแกะมันออกใช่ไหม แล้วก็ปอกปอกด้านตรงที่มันลงดินใช่ไหม แล้วก็ปอกตรงด้านบน แล้วก็งอ แล้วก็หาน็อตสักหนึ่งตัวมาเป็นมาประกบมันแบบนี้ แล้วก็เอาอ่าสายไฟเนี่ยพันพันแล้วก็ขันน็อตให้แน่นนะทุกคน แล้วก็เอาตัวเนี่ยปักลงดินไปลึกๆ ยิ่งลึกยิ่งดีนะ อ่าผมเอาลึกประมาณสักหนึ่งศอกหรือประมาณห้าสิบเซนนั่นแหละ น่าจะประมาณนั้นมั้ง ก็หายจริง หายเลย ไมค์หายเลยว้าไม่ใช่ทุกคนนะ ก็คือเสียงจี่ในไมค์เนี่ยหายเลย ไม่เชื่อทุกคนก็ฟังตอนนี้ได้เลยนะครับ ก็คืออันนี้ก็คือเสียงจากไมค์ที่ผมแก้นั่นเอง แล้วก็คอมพิวเตอร์ที่ผมแก้ก็เป็นแบบนี้นะ เอาละสำหรับใครที่มีอาการแบบเสียงไมค์ที่มันจี่นะ แล้วก็คอมพิวเตอร์มีไฟแบบไฟดูดทุกคนนะ ก็ลองใช้วิธีนี้แบบผมก็ได้นะ ไม่ต้องแบบไปซื้อแบบแท่งกงแท่งกาวแบบที่มันแพงหรอกที่มันต้องใช้เป็นอ่าทองเหลืองก็ทองแดงก็ได้นะ ผมก็ ดี ไอ วาย นะ เป็นไม้แขวนเสื้อนะ ไม้แขวนเสื้อชนิดแบบที่เป็นเหล็กข้างในอ่ะ เราก็ปอกแล้วก็เอาเหล็กยัดลงไปในพื้นดินนะ แล้วก็ใช้สายไฟเก่าๆที่มันยังไม่ขาดนะ ที่มันยังพอใช้งานได้ก็เอามาใช้งานเกี่ยวกับการต่อสายดินนะครับ ก็คือสายกาวนั่นเอง ก็สำหรับใครที่มีอาการไฟดูด ไฟดูดตัวเองอยู่ หรือว่าไมค์จี่อะไรนะ ลองต่อสายดินดูนะ หายจริงทุกคน ผมลองละ หายจริงๆเลย ก็เลยมาแชร์วิธีวันนี้นะครับ เอาละทุกคนวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะ ก็ประมาณนี้นะครับ เป็นคลิปพูดคุยเถระเล็กๆน้อยๆก็แล้วกันนะครับทุกคน โอเค สวัสดีครับ